กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม Bleach Soul War เกมมือถือบลีชเทพมรณะจัดทีมต่อสู้จากทางค่าย x7game ตัวเกมมีส่วนลดเติมเงิน 45% ทุกแพ็คเติมเงินนะครับ แล้วก็แจกโค้ด ทุกวันนะครับ โอเคผมเดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดตัวเกมพร้อมกันเลยนะครับผม โอเคครับผมพอเราเข้ามาที่ลิงก์ดาวน์โหลดแล้วนะครับผมก็จะเจอหน้าดาวน์โหลดตัวเกม Bleach Soul War นะครับ ก็จะมีคูปองส่วนลด 45% นะครับผมแล้วก็มี 3 รหัสของขวัญหรือว่า 3 รหัส gift code นะครับผมแล้วก็มีกลุ่ม Discord ด้วยนะครับ อย่าลืมกดเข้ากลุ่มกันด้วยละ นะครับผมแล้วก็ให้ทุกคนนะครับกดดาวน์โหลดตัวเกมตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลดไว้แล้วเนาะ ก็จะขึ้นคำว่าเปิดนะครับผมพอเราดาวน์โหลดตัวเกมเสร็จแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับ แล้วก็กด เปิดเกมตรงนี้ได้เลยนะครับผม
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID
หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับ
ถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
โอเคผมก็เข้ามาอยู่ในตัวเกม Bleach Soul War แล้วนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูระบบหลักๆ ภายในตัวเกมกันเลยนะครับผม อันดับแรกก็จะเป็นระบบ gameplay นะครับผมมาที่ตรงนี้เลยตรงกลางตรงนี้ครับผมจะเป็น ระบบผจญภัยนะครับ กดติ๊กเข้าไปเลยนะ แล้วก็มาที่ตรงนี้ครับผมที่ fight ตรงนี้ครับ เกมนี้นะครับผมเราสามารถจัดทีมต่อสู้ได้สูงสุด 5 ตัวละครนะครับผม ตัวละครเกมนี้ก็ จะมีทั้งหมด 6 ฝ่ายนะครับผมก็จะมีฝ่ายสีฟ้า สีเขียว สีแดง แสงมืด แล้วก็รวมธาตุนะครับทุกคน นะครับ แล้วก็ตัวละครของเกมนี้ก็จะมีทั้งหมด 4 สายอาชีพนะครับผมมีสายแท้งสายโจมตี สายเวท สาย support นะทุกคนนะครับ แล้วก็เกมนี้นะครับผมถ้าเราจัดทีมฝ่ายเดียวกันนะครับผมมันจะบวกโบนัส ค่า status ต่างๆนะครับผมโบนัส ATK โบนัส HP นะครับ แล้วก็มี แพ้ทางชนะทางนะ ดูได้ตามนี้เลยนะครับผม แล้วก็เราสามารถ จัดขบวนทัพได้นะครับผมสามารถเปลี่ยนได้นะ แล้วก็ มันจะปลดล็อกตามเลเวลของเราแล้วก็จากที่เรา เล่นผ่านด่านต่างๆนะทุกคน ตามนี้เลยนะครับ ในส่วนระบบนี้นะครับผมมันจะจัดทีมมาเราอัตโนมัติเลยนะครับตามนี้เลยเนาะโอเคผมจัดทีมเสร็จกดไฟตรงนี้ครับ มาใหม่อีกแล้วครับผมเกมบลีชนะครับผมเทพมรณะเนาะ เป็นเกมที่ภาพสวยใช้ได้เลยนะครับผมระบบดีก็จะมีระบบเร่งความเร็วสูงสุดอยู่ที่ คูณ2นะครับผมตรงนี้เลยเนาะแล้วก็มีระบบ buff ตรงนี้นะครับผม เป็นอีกเกมหนึ่งที่ภาพสวยนะครับผม พอเราชนะก็จะได้รับพวกทรัพยากรต่างๆนะครับผมเอาไว้อัปเกรดตัวละครของเราเนาะ ระบบ quest นะครับผมในส่วนนี้ก็จะเป็นพวก quest รายวัน quest รายสัปดาห์ พวกความสำเร็จต่างๆนะครับผมอันนี้ผมแนะนำให้ทุกคนทำ quest รายวันนะครับผมให้ครบจนถึง100คะแนนนะครับเราจะได้รับพวก item ต่างๆพวกนี้เนาะ แล้วก็มากด รับพวก quest ความสำเร็จตรงนี้ด้วยนะครับผม นะก็จะแจกพวกของอุปกรณ์นะเห็นไหม5ดาวแดงนะครับอุปกรณ์5ดาวแดงเนาะ ลองทำ quest ไปเรื่อยๆดูนะครับผมแล้วก็กดเข้ามารับในส่วนนี้เนาะ ระบบตัวละครนะครับตัวละครเกมนี้ก็จะมีทั้งหมด6ฝ่ายเนาะ ตามนี้เลยแล้วก็มี4สายอาชีพนะครับของตัวละครมีสายแท้ง สายโจมตีกายภาพสายโจมตีเวทสาย support นะครับผม ในระบบตัวละครนะผมเราสามารถจัดทีมได้ด้วยนะครับผมมาที่ตรงนี้เลยแล้วก็ ให้ระบบมันจัดทีมอัตโนมัติได้เลยครับผมแล้วก็กด save ตรงนี้ ตามนี้เลยเนาะ ระบบอัปเกรดตัวละครนะครับผม ระบบนี้เราสามารถอัพเลเวลตัวละครครั้งละ5เลเวลนะครับทุกคน พอเราอัพถึงเลเวล20นะ30นะครับผม ระบบจะให้เราเลื่อนขั้นตัวละครนะครับ ถ้าเราเลื่อนขั้นตัวละครนะครับผมมันจะปลดล็อก skill ของตัวละครของเราแล้วก็พวกค่า status ต่างๆของตัวละครของเรานะครับผม ทรัพยากรก็หาได้จากการที่เราเล่นผจญภัยนะครับผม ตามด่านต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีระบบใส่อุปกรณ์ให้กับตัวละครนะครับทุกคนพวกถุงมือชุดรองเท้าแหวนอะไรต่างๆพวกนี้เนาะกดตรงนี้ได้เลยนะครับผม มันจะใส่ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นระบบอัพดาวตัวละครเนาะก็หาตัวละครตัวซ้ำแล้วก็หาตัวละครที่เกี่ยวข้องกันนะครับ แล้วก็เป็นพวกฝ่ายเดียวกันนะ หามาแล้วก็กดตรงนี้ก็จะ อัพดาวเป็น6ดาวหรือว่า1ดาวม่วงนะครับทุกคน แล้วก็ตรงนี้น่าจะเป็น พวกใส่ลงใส่ rune ให้กับตัวละครเนาะแล้วก็ ระบบตัวละครก็จะมีระบบ reset ตัวละครด้วยนะครับทุกคน กดที่ตรงนี้ครับ ลูกศรวนตรงนี้เนาะอันนี้ก็ จะเป็นการรีเซ็ตตัวละครเนาะ เราสามารถรีเซ็ตตัวละครได้ 99 ครั้งนะครับทุกคนกดไป เรียบร้อยครับผมทำการรีเซ็ตตัวละครแล้วนะครับ ตัวละครก็จะกลับมาที่เลเวล 1 เหมือนเดิมนะครับ ระบบกาชาปองนะครับผมกาชาปองเกม Bleach Soul War ก็มี 3 ตู้นะทุกคน ตู้แรกก็จะเป็นตู้ทั่วไปนะครับ ตู้ตรงกลางนี่ก็จะเป็นตู้หาตัวละครขั้นสูงเลยนะ ตู้ที่ 3 ก็จะเป็นตู้เชิญเพื่อนนะ ถ้าใครจะหาตัวละครผมแนะนำให้มาหาตู้ขั้นสูงตรงนี้เนาะตู้สีแดงแบบนี้เลยนะครับ ผมขออนุญาต สุ่มหาตัวละครให้ดูเลยละกันเดี๋ยวมาดู rate การออกก่อนเนาะ ตรงนี้หรือเปล่า rate การออกนะครับผม5ดาวนะครับหรือว่าตัวละครระดับ SSR นะครับผม 1% นะโอ้โห ถือว่า <laughs> ได้อยู่นะครับได้อยู่ ตรงนี้หรือเปล่า10%นะทุกคนดูผิด นะโอเค กดสุ่มไปครับผม10ใบพอดีมาเรามาดูกันเลยครับผม อ้าวได้ครับผม ตัวนี้ชื่ออะไรผมจำไม่ได้แล้วนะเป็นตัวละคร SSR ครับผมมี4 skill ด้วยนะ ถือว่าหวานเจี๊ยบนะครับผมประมาณนี้ครับผมสำหรับระบบกาชาปองนะ โอเคผมเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมที่น่าสนใจนะครับอันดับแรกก็จะเป็นกิจกรรมล็อกอินครบ7วันนะครับผม ตรงนี้เลย นะวันแรกก็จะแจกตัวกาชานะครับผมวันที่2ก็แจกตัวละครนะครับถือว่าแจกเยอะเหมือนกันนะทุกคนนี่ครับเห็นไหมครับ1-7นะครับ7วันเนาะอย่าลืมกดเข้ามารับกันด้วยนะครับผมวันที่7แจก ชิ้นส่วนตัวละครระดับ SSR นะครับผมแล้วก็ตัวกาชาด้วยเนาะ ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับผม SSR นะครับ ส่วนนี้ก็จะแจกตั๋วกาชาทุกวันนะทุกคนเห็นไหม อย่าลืมกดเข้ามารับกันด้วยนะ นี่ให้เราล็อกอินถึง10วันหรือเปล่านะลองอ่านรายละเอียดดูตรงนี้นะครับผมรวมๆแล้วประมาณ ตั๋วกาชา100ใบนะครับ นี่เลยเห็นไหมกดรับได้เลยนะ ประมาณนี้ครับผมสำหรับกิจกรรมที่น่าสนใจเนาะของเกม Bleach Soul War นะครับเกมนี้นะครับผมเราจะได้รับคูปองส่วนลดเติมเงิน 45% นะครับทุกแพ็คเติมเงินเลยนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเติมเงินแบบเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ ขออนุญาตเลือกแพ็ค128หยวนและการกดติ๊กเข้าไป รอสักครู่นะครับผม นี่เลยเห็นไหมครับสังเกตตรงนี้ครับผม 45% off ตรงนี้เนาะก็จะเป็นส่วนลดนะ ได้ทุกแพ็คได้ทุกคนนะครับแล้วก็ให้เรามาเลือกวิธีการชำระเงินตรงนี้ ที่เข้าไปนะครับ สกุลเงินเลือกเป็นเงินบาทไทยนะครับผมแล้วก็วิธีการชำระเงินก็มีหลายช่องทางนะผ่าน PayPal TrueMoney Wallet Bank Transfer ผ่านบัตร Visa เครดิตนะครับผม Bank Transfer ก็จะเป็นพวกธนาคาร ของไทยแล้วนี่แหละนะครับผมลองอ่านดูนะรายละเอียดตรงนี้ส่วนตัวผมจะเลือกเป็น TrueMoney Wallet เนาะ สะดวกกับเพื่อนแล้วนะครับผม โอเคพอเราเลือกวิธีการชำระเงินเสร็จแล้วก็ให้เรามาตรวจสอบดูนะครับ ถ้าตรงตามที่เราเลือกก็กดชำระเงินตรงนี้เลยนะครับผม เกมนี้ก็แจกโค้ดทุกวันนะครับผมสำหรับวิธีเติมโค้ดก็มาที่ตรงนี้ครับ เลื่อนมาที่ตรงนี้เลยนะครับผมก็จะเจอช่องกรอกโค้ดนะครับโค้ดเราหาได้จากไหนใช่ไหมครับผมตรงนี้เลยเห็นไหม โลโก้ x7game กดติ๊กเข้าไป มาที่รหัสของขวัญครับ นี้เลยครับผมตอนนี้ก็ตัวเกมแจกอยู่3โค้ดนะกดรับครับผม กดคัดลอกครับ แล้วก็ให้เรานำโค้ด มากรอกตรงช่องนี้ได้เลย นี่ครับผมกดวางแล้วก็กดตรงนี้ เรียบร้อยครับผม กรอกโค้ดเสร็จแล้วก็ออกมารับที่ซองจดหมายตรงนี้ครับผม นี่เลยครับผมเห็นไหม อันนี้ผมเติมไปแค่1โค้ดนะแจกตั๋วกาชานะครับผม อย่าลืมกรอกโค้ดให้ครบทั้งหมดนะที่ตัวเกมมันแจกนะครับผม แล้วก็แจกทุกวันนะอย่าลืมมากรอกกันด้วยล่ะ สำหรับฟังก์ชันที่มากับแอป x7 Game นะครับผมกดมาที่ตรงนี้เลย มาที่ตรงนี้ครับ ก็จะมีหลายฟังก์ชันนะทุกคนมีฟังก์ชันการแปลภาษาครับ แปลภาษาอันนี้เลือกเป็นหน้าจอนะมันจะแปลภาษาเป็นทั่วหน้าจอของตัวเกมเราเลยนะครับแล้วก็แปลเป็นตรงนี้ครับผมให้เรามาเลือกภาษาได้เลยนะครับ ก็มีหลายภาษานะครับผมมีภาษาไทยเวียดนามอังกฤษ ฝรั่งเศสสเปนโปรตุเกส ภาษาดัตช์ อิตาลีญี่ปุ่น จีนเกาหลีนะครับผมมีหลายภาษาให้เราเลือกเลยนะครับ ส่วนตัวผมเลือกเป็นภาษาไทยนะครับผมแล้วก็กดเริ่มต้นตรงนี้นะครับแล้วมันก็จะขึ้นไอคอนให้เรากดแปลภาษาเนาะแล้วก็จะมีฟังก์ชัน booster นะผมในส่วนนี้ก็จะช่วยให้เราเล่นเกมเสถียรขึ้นนะครับผมนะมันจะ หาเชื่อมต่อนะครับผมอินเทอร์เน็ตให้เรานะครับหรือว่าหา VPN ให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะครับผม แล้วก็เครื่องมือคลิกอัตโนมัตินะครับผม ในส่วนนี้ก็ จะช่วยให้เรานะครับผมทำการแบบคลิก auto นะครับแล้วก็โหมดภาพซ้อนภาพนะครับผมอันนี้ก็จะย่อหน้าจอลงเนาะ ประมาณนี้ครับผมสำหรับฟังก์ชันที่มากับแอป x7 Game นะครับผมลองเลือกใช้ดูนะครับ ก็จะช่วยให้เราเล่นเกมสะดวกขึ้นง่ายขึ้นนะครับผม ประมาณนี้ครับผมสำหรับเกม Bleach Soul War นะครับผมจากทางค่าย x7 Game นะครับแจกโค้ดทุกวันมีส่วนลดเติมเงิน 45% ทุกแพ็คเติมเงินนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ